เทศบาลเมืองแพร่ จัดโครงการฝึกซ้อมแผนระงับเหตุอัคคีภัย และอพยพหนีไฟในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองแพร่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ในวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ในช่วงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 11 นาฬิกา งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาล เทศบาลเมืองแพร่ จัดโครงการฝึกซ้อมแผนระงับเหตุอัคคีภัย และอพยพหนีไฟให้กับโรงเรียนเทศบาลวัดชัยมงคล โดยมีนายโชคชัย พนมขวัญ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองปลัดเทศบาลเมืองแพร่ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ร่วมลงพื้นที่พบปะคณะครูและนักเรียน ณ โรงเรียนเทศบาลวัดชัยมงคล โดยมีสิบเอกอนันต์ เชื้อทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดชัยมงคล เป็นผู้อำนวยความสะดวก ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนคณะวิทยากรจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพร่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และวิธีการปฏิบัติตนเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อัคคีภัย เป็นการเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุอัคคีภัย วิธีการอพยพหนีไฟอย่างถูกต้องและปลอดภัยแก่ครู นักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน ตลอดจนเสริมสร้างทักษะความรู้ ความเข้าใจในการระงับอัคคีภัยเบื้องต้น สามารถใช้เครื่องมือดับเพลิงได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งเสริมสร้างทักษะความชำนาญแก่ทั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ และผู้ประสบภัยในการอพยพหนีไฟ ซึ่งจะช่วยให้เกิดความปลอดภัยและลดความสูญเสียในชีวิตค่ะ